กระทรวงสาธารณสุขชี้สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยเริ่มมีแนวโน้มดีขึ้น ศบค ชุดเล็กถกประเมินค่าล็อก 31 มกราคม คาดวัคซีนเข็มแรกได้ฉีด 14 กุมภาพันธ์ 64 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กลับมาแพร่ระบาดอีกรอบเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 24 มกราคมปี 64 พบว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มกราคมปี 64 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบริหารสถานการณ์โควิด -19 เป็นประธานการประชุมบริหารสถานการณ์โควิด -19 ชุดเล็ก โดยมีนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วย โดยกรอบการประชุมจะเป็นการประเมินสถานการณ์ก่อนวันที่ 31 มกราคมปี 64 วางแผนการออกแบบพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมและพื้นที่เสี่ยงภัยและประเมินสถานการณ์ตัดสินใจว่าผ่อนคลายหรือเข้มมาตรการใดบ้าง โดยจะนำข้อเสนอของแต่ละฝ่ายมาพิจารณาอย่างรอบด้านทั้งการเปิดเรียนการเดินทางข้ามจังหวัดโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดง 5 จังหวัดคือสมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราด รวมถึงการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครตามกำหนดวันที่ 26 มกราคมปี 64 รวมถึงประเด็นอื่นๆ ซึ่งข้อสรุปทั้งหมดน่าจะนำเข้าศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบค ชุดใหญ่วันจันทร์ที่ 25 มกราคมนี้ และนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 26 มกราคมต่อไป นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าวันนี้ได้หารือกันในเรื่องหลักการแต่ต้องดูข้อมูลรายละเอียดในสัปดาห์หน้าเพื่อดูว่าข้อมูลความสอดคล้องกับแนวโน้มที่คิดไว้หรือไม่ถ้าสอดคล้องกันแสดงว่าสถานการณ์ดีขึ้นแต่เหลือจุดที่ต้องให้ความสำคัญมากที่จังหวัดสมุทรสาครส่วนมาตรการที่ผ่อนคลายต่างๆต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนอกจากนี้ทางด้านของกีฬามวยปัจจุบันได้เปิดสนามมวยให้นักมวยได้เข้ามาฝึกซ้อมกันแล้วแต่ยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ทั้งนี้อย่างไรก็ตามวันที่ 31 มกราคม ปี 2064 น่าจะได้รู้คำตอบที่ชัดเจนกันอย่างแน่นอน
คลิปวันนี้สนับสนุนโดย www.mm88plus.com ศูนย์รวมความสนุกทางออนไลน์ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบอล หวย มวย คาสิโน บริการฝากถอนตลอด 24 ชั่วโมง สมัครสมาชิก add Line ไปที่ @88plus หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เว็บตรงไม่ผ่านตัวแทน ปลอดภัยมั่นคง 100%สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษานักวิเคราะห์ทางด้านกีฬา เรามีให้ท่านเลือกหลายท่าน ลองคลิกเข้าไปดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ